ดาวในดวงใจวันนี้พบกับอีกหนึ่งอดีตพระเอกในบทชายกลางพอเจตน์ แก่นเพชรแห่งบ้านทรายทองยุคปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วรายได้รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ทราบว่าตอนนั้นถล่มทลายวงการภาพยนตร์ไทยมาก
รอบแรกเกือบเต็ม
เออ
รอบ ทุ่มเสริม
เสริม แน่นอนถ้ารอบ
ขนลุก <laughs>
เนี่ยขนลุกถ้ารอบเช้าเกือบเต็มหรือเต็มหรือเสริมนะหนังเรื่องนั้นต้องสิบล้านขึ้น ที่มีมาดสุขุมนุ่มลึกน่าค้นหาคู่ขวัญกับจารุณีสุขสวัสดิ์นางเอกนักแสดงแห่งยุคนั้น แสดงภาพยนตร์คู่กับนางเอกซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคนั้นคือคุณจารุณีสุขสวัสดิ์รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สุขสวัสดิ์ มันรู้สึกเกรงมาก
เทคเยอะไหมคะ
เยอะมากจนคุณนุชพูดพูดแบบหยาบๆเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาเอาเอาวิญญาณสักกระเบือของมึงมาเล่นหน่อยสิวะ
ติดตามเรื่องราวความประทับใจในครั้งนี้ได้ในดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลขสิบที่นี่ที่เดียว
เพลินทีวี ทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลขสิบ